สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ Yamaha SR400 นะครับปี 17.2018 นะฮะ บอกเลยนะคันนี้สภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะฮะรถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ วิ่งน้อยด้วยนะคันนี้เจ้าของเก่าดูแลอย่างดีเลยนะครับ นี่เลยนะฮะไม่เคยตากฝนนะครับคันนี้วิ่งมา 3,000 กิโลนะฮะ ให้ดูนะครับ สภาพสวยจริงๆครับคันนี้ เอี่ยมมากๆนี่ครับชุดประกับไฟฟ้านะฮะซ้ายขวานี่เดิมๆเลยครับ สภาพใหม่มากครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับให้มาดูกันก่อนนะฮะ นี่ครับ พวกแข้งเครื่องนี่สวยใสครับ ไม่มีขี้เกลือครับ นี่ครับบางคนหน้าเงาแวบ ถ้วยไม้ก็ใส สวยใสเลยครับ พูดเลยว่าครับคันนี้เป็นรถที่สวยมากๆครับ ใครสนใจติดต่อเซลล์ตั้มนะครับที่ 0635653545 ครับ